ดีไม่ได้เล่นนะครับ ทักไปขายในเพจได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค วันนี้เราก็มีอาชีพนะครับ ที่ถูกลืมไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเทควันโดนะครับ นะวันนี้เราก็จะมาลุยกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ status rune skill นะครับ ว่าอัพอะไรบ้างนะครับ <coughs> มาลุยกันเลยนะครับ status ที่อัพนะครับ เน้นเน้น เอ จี ไอ กับ Strength นะครับ เพราะว่าทำไมถึงลง เอ จี ไอ เพราะว่ามันจะเอาไป combo กับ rune นะครับ นะต้องเอาไป combo กับ rune นะ อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมาเป็นของสวมใส่นะครับ อันนี้คือผมยังปั้นไม่ไม่เสร็จนะครับ ที่จริงผมต้องบวก สิบห้า ให้ครบนะครับ เหลือ สาม ชิ้น อ่า วันนี้แหละผมก็จะทำละ บวก สิบห้า สาม ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เอาไปวางขายนะครับ ก็ใส่เหมือนใส่เหมือนไซตามะซุปโนเลยนะครับ ใส่เหมือนอาชีพสายกายภาพเลยนะครับ ใส่เหมือนวาคิลี่ซุปโนไซตามะเลยนะครับ ของนะฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ใส่เป็นสมุดนะครับ เป็นสมุดอันนี้นะครับ แรงสุดนะครับ เมื่อโจมตีเราจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มเลือดนะครับ แต่ถ้าเราอัพขั้นสุด อันนี้ผมยังไม่สุดนะ อัพขั้นสุดจะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เยอะนะครับ เจ็ดสิบห้า เพิ่มมาอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนี่ย ถ้าเราอัพขั้นสุด ผมยังไม่อัพนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน หรือให้เพื่อนๆได้ไปลองทดสอบแล้วกัน นะ อัพเลยไหม เดี๋ยวเออ เดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองทดสอบก่อน แล้วค่อยอัพทีหลังแล้วกัน โอเค มาดูกันว่ามันจะคุ้มไหม มาดูตรง rune นะครับ rune นี้จำเป็นเลย <laughs> ต้องหาให้ได้ก่อนนะครับ rune นี้นะครับ เห็นไหม ที่ผมบอกว่าทุกๆ ทุกๆ สิบ เอ จี ไอ อ่ะ มันจะเพิ่ม damage นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ผมได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด ไอ้ที่สำคัญมันอยู่แถวสามนะครับ แถวสองก็สำคัญนะ เราจะได้ เราจะได้โบนัสตีปกติแรงขึ้นนะครับ แถว เอาง่ายๆเลยทั้งสามแถวสำคัญหมดนะครับ แต่แถวสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดนะครับ มันจะทำให้เราเตะ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพผมจะถอดออก อ่า นี่ สำหรับใครลืมนะครับ อย่าลืมกดติ๊กนะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าใครลืมกดติ๊ก อ่า อันนี้คือยังไม่ถอดรูนนะ เห็นไหม เรา เราจะตีไวมากนะครับ ปึ๊บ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  เห็นไหม ไวจัด ปึ๊บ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  ยี่สิบ เอ็ม นะ ยี่สิบ เอ็ม เมื่อผมถอดรูนออก ปึ๊บ แล้วเพื่อนๆก็จะตีช้าลง ปึ๊บ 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 เห็นไหม โคตรช้า ผมบอกเลย ไม่ทันกินนะครับ เห็นไหม ช้ามาก แล้ว damage หายไปตั้ง สี่ เอ็ม นะ จาก ยี่สิบ เป็นเท่าไหร่ สิบหก สิบเจ็ด แล้ว หายไปประมาณ สาม เอ็ม โอ้โห ช้าจัด ต้องหาให้ได้ rune นี้จำเป็นที่สุดสำหรับเทควันโดนะครับ เนี่ย ต้องหาให้ได้นะครับ rune นี้ ต่อมาเป็น rune นี้นะครับ ถ้ามีสามแถวเหมือนผม ยิ่งดีนะครับ มันจะเพิ่ม skill กดมือนะ มันเป็นดาวตกลงมา เห็นไหมเมื่อหลอดสีฟ้าๆข้างล่างเท้าเท้าเรามันเต็มนะครับ เราก็จะกด skill นี้ได้ บึบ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 เห็นไหม ดอกละ สิบ เอ็ม อ่ะ บึบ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 ลงมา มันจะเพิ่ม ถ้าเรามีแถวหนึ่งกับแถวสอง มันจะเพิ่มวิไปอีกนะครับ skill นี้มาจากคลาสสี่นะครับ นี่ ต้องมีนะครับ หา หาให้ได้สักแถวหนึ่งแล้วกัน อ่า skill นี้หาให้ได้แถวกลางหรือแถวล่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้สุดเลยต้องมีทั้งสามแถวนะครับ อีกอันนึงนะครับ เป็นแถวล่างนะครับ skill นี้มันจะไม่สวนฟรีกับบล็อกนะครับ คล้ายๆไซตามะต่อยอะครับ นะ คล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่สวนฟรีกับบล็อก damage เป็นแถวสามนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ แถวสามเหมือนกัน ที่เหลือใส่อะไรก็ได้นะครับ มาดูตรง skill นะครับ เมื่อเพื่อนๆอัพใหม่อ่ะ เพื่อนๆจะจะต้องไปติ๊กตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อน ถอดติ๊กออกก่อน สำหรับคนที่อัพใหม่นะครับ อ่า เมื่อเราอัพ skill อ่า skill อัพตามผมเลยนะครับ อ่า skill up ตามผมเลย โอเค นี่คลาสสี่ ใครที่แต้มไม่พอก็อัพจุ่มนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ย อันนี้คือแกนกลางอัพ ฝั่งขวานี้นะครับ ให้หมดก็พอสำหรับใครที่แต้มน้อยนะ แต่ที่จริงก็อัพหมดอยู่แล้ว โอเค ไปทดสอบกัน อันนี้คือ ลืมติ๊กนะครับสำหรับใครที่ลืมติ๊กนะ เห็นไหม มันจะตีเป็นขี้อย่างเดียวเลยอะ อันนี้คือลืมติ๊กนะครับ ผมบอกเลย อ่า ถ้าถ้าใครใครตีอย่างนี้แล้ว skill ปกติอะ เทควันโดอะ เมื่อเราโจมตีปกติอะมันจะมี skill ออกนะครับ ทำยังไงนะครับ นี่มาติ๊ก ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เปิด auto นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 ช่องนะครับ เนี่ย แล้วก็คลาสสี่ตรงนี้ เห็นไหม หกช่องนะครับ แล้วก็จะตีแบบ มาละ อ่า ปึ๊บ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 ไหม skill มันก็จะมา โอ้โห สี่สิบหก เอ็ม เลยเหรอเนี่ย ติดเด็กนะ ติดเด็กปีกสี่แฉก สี่สิบหก เอ็ม ที่จริงก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอ็ม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเทควันโดนะครับ มาลองอัพขั้นสุดดู ว่า เอช พี เราจะเพิ่มขึ้นมาเยอะไหมนะครับ ห้าสิบ เอ็ม เลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรเงินผมมี ห้าพัน เอ็ม อ่า เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าผมดูเลือดเยอะไหม มันก็เยอะอยู่นะครับ แต่ยังไม่ถี่นะ ยังไม่ถี่ ยังไม่ถี่เท่าไหร่ เมื่อเราอัพขั้นสุดปุ๊บ เพิ่มมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดนะครับ เห็นไหม มันก็จะ เห็นไหม มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ บวกกับ skill นี้ไปอีกว่า โอ้โห เด้งรัวๆเลยนะครับ ปุ๊บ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 เลย ไอ้มันจัดนะครับ นะ สำหรับใครที่อยากเล่นสาย สาย skill auto นะครับ ก็จัดได้นะครับ อาชีพนี้ เทควันโดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ